แอดไปได้อย่างน้อยก็หยุดได้ล่ะ ไปได้อย่างน้อยก็หยุดหาคนน้ำ ผู้เฒ่ามางามแท้สันเพิ่นว่าครับ
ทางนี้เนี่ย เดี๋ยวครับยับออกจากทางรถครับ คนสวยคนสวยไว้หนาวมีนะครับ
โอ้มันยังนอนนั่นน่ะ
ออกจากทางเนี่ยทางเนี่ย
เอ้าลงไหมแต่พ่อ ลงไหมแท้ เริ่มแล้วครับเริ่มย่างแล้ว Action นะครับตาฝรั่งกับไทยเอารูปด้วย เปาไปบอกไอ้นั่นนั่นแหละ ไปบอกไอ้ทั้งไหนเอารถไอ้มอไซค์กับรถไงออกไปเด้อ อยู่ในกูอ่ะ ในกูอ่ะ เออบอกเอาออกไปเลยว่าคนอื่นออกไปแล้ว เจ้าไปบอกรถเจ้าไปขับซ่าๆเนี่ย บอกรถกับป้ายเจ้าไปซ่าๆเนี่ยล้ำบ่ไปแล้ว
ผู้บาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้นั่นก็คือคุณแม่อรสาแสงเพชรกับคุณพ่ออำนวยคุณอินทิวงศ์คุณแม่ดอกอ่อนนั้นเมืองกายกสะเก่าเท่าใส่หัวเอาไว้สักปันกันละกันค่ะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นจังมา ยังมีพ่อขอมีผู้สีปูมีบาปูสาแก้ขาเหลี่ยมหาลายอันแม่นอีหลี ตามค่ะแม่ที่การสิด้วยกันในกันแล้วแต่แต่ว่าผลสุดท้ายพ่อลูกก็เจิมสร้างให้เป็นของเฮานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตามที่ดาราคนใดมาพอมาถึงแล้วจังสี่ ขอยกสะเก่าเท่าใส่หัวเอาไว้สักวันนะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการบ่ประมาทอย่างที่นี้ก่อนพี่น้อง
รักดีโชคดีจริงหนาบุญเรานำพา โลกนี้นะถ้ามีเธอโลกนี้นะถ้ามีเธอจะส่งเรื่องเธอไปทำเรื่องไทยเม็ดพิษสมัยดาราเงินล้านตาด้วยจะจะไม่ค้านมาลองมาลำต้องทำคนกูไปโทษเมียบ้านนี้แม่ขึ้นรถยนต์ตลาดร้อยแห่พายไปพายให้แม่แยงดอแดผู้ดอแดดองแดงดอแดผู้ดอแดดองแดงให้ไอ้แดงจักแสนอายสิขายหมอแคนแต่เอาพระนางสอนจีบว่าเป็นนั่นที่ใช้ลำนั่นกาสิกรฉันแน่นอนหมอลำนั่นที่ใช้ลำนั้นภรรยาพี่ก็จะทิ้งหากพี่ได้ความจริงกับแม่จัน จะวัน ขอประจำเห็นหัวใจจะตายน้อยหากเป็นโต มันอ้อยจะตายน้อยหอยจันตายน้อยหอยจันยังมาเลี้ยวเห็นหน้าเอามาสวยยิ่งเป็นเมินว่าที่ไทยลำมีอื่นน้ำเจ้าเพียงใจ
บ่ฟอดน้ำเพิ่นกันละเนี่ย ฮะ ผมบอกแล้วไว้อยู่
ลงจากของเธอจังหวานเปรียบเหมือนน้ำตา
บอกไว้อยู่ล่ะ
กดแก้วเขาถึงรักเราเสียแล้วก็จึงทวงทิ้งเราไปโยมคุณ
ไปนะ
มาสู่ปรางกูสถานณบัดนี้เพื่อรับเครื่องบัตรพลีบวงสรวงที่ปวงประชาชนชาวตำบลหนองขามจัดไว้ ขอให้ได้สำเร็จกุศลตามความมุ่งมา่ มีท้าวทัตตารัฐมหาราชผู้เรืองเดชประจำต้นเขตทิศบุรพา พร้อมบริวารเหล่าคนทันกล้าหาญมหิทธิฤทธิ์ท้าววิรุฬหกต้นสถิตด้านทิศทักษิณมีเทพยดาทั้งสิ้นเป็นบริวารล้วนเดชากล้าหาญบรรลือฤทธิ์ทุกคนก็ข้าเทินตีข้องให้สามที อันหนึ่งข้าพเจ้ามีความยินดีขออัญเชิญเทพไทยเทวาผู้อยู่รักษาปรางกู่แห่งนี้ล้วนมีเทวาพินิหารพร้อมด้วยบริวารผู้ทรงเดชผู้คุ้มครองเขตตำบลหนองขามจงพร้อมกันเสด็จลีลามาสโมสรสันนิบาตรับเครื่องบวงสรวงสังเวยโดยพร้อมเพรียงกัน และขอเชิญเทพทุกตนผู้เรืองฤทธิ์ จงไล่เวทมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เสกเครื่องสังเวยให้เป็นโอสถทิพย์รักษาโรคให้ทุกคนหายโศกหายโรคหายภัยสุขภาพกายใจแข็งแรงก็ข้าเทิน ตีกองสามที ครับแล้วก็วางเครื่องบวงสรวงท่านไปวางข้างในนะครับท่านประธานเชิญวางข้างใน ครับญาติพี่น้องของเราก็ไปวางด้วยวางข้างนอกนี้ด้วยครับวางเครื่องบวงสรวงสังเวย ครับ
จูได้ตี เอาพี่อึงไข่คือเขา วาลินทรนะพี่น้องมีอึงไข่คือเก่า
แม่นแม่นแม่นน้องสมัครใครบ้างหันบ่
เออในสายอึงไข่สมัครอยู่ครับ
เอาเลยจริง
ครับผม
เอา เอาไว้ก่อนเลย บอกว่ามาสมัครไว้ก่อนหลายๆบ้างจังน้อยพี่น้อง
เอาพี่น้องบังไฟมาสมัครไปเด้อผู้ใดเกี่ยมล่างแล้วไอ้หยังมา
ไม่ค่อยจะได้หลายตัว
ล่างมาท่านแล้วก็มาสมัครไม่รวดพี่น้องเมื่อเนี่ยอากาศดีพี่น้องรับรองมาบ่หายเมื่อเนี่ย เอออากาศดีเห็นเบิดขึ้นไปบ่หายดอกพี่น้อง
มันมีซองเห็นที่พอ ฮะ อายุมาก็ได้นะช่วยเพิ่นมาอ่านซื้อเพิ่นนะ บอกอเมริกาเอาไม่มาจีนมาว่าราคาว่าว่าอย่างที่นาฐานน้ำเพิ่นรอดจะไปนั่งอยู่ห้อง มันนั่งอยู่ห้องมีค่าน่ะนะ
ไปยัง
พอรินทร์หนึ่งมา ราคา สองห้าศูนย์
ราคา ราคาสองห้าศูนย์ครับ
ขอให้โชคดีหนึ่งสองสามปล่อยครับวรินทร์